สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้นตัวหนึ่งที่ต้องบอกว่าสร้างปรากฏการณ์ในตลาดหุ้นไทยช่วงปี 2563 ถึง 2564 เลย นั่นก็คือ Regional Container Lines หรือว่า SET.RCL ที่ราคาหุ้นนี้พุ่งขึ้นแบบโอ้น่าทึ่งมากครับ
ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ แต่ว่าขออนุญาตอาจจะขอนิดนึงก่อนนะคะ เรื่องชื่อย่อ RCL ค่ะ เพราะว่ามันอาจจะสับสนได้ง่าย ๆ คือ SET.RCL ที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย เป็นบริษัทเรือคอนเทนเนอร์ของไทยนะคะ ซึ่งผลประกอบการดีดตัวแรงมากช่วงโควิด อันนี้คือที่เราจะเจาะลึกกัน แต่ว่ามันจะคนละตัวกับ NYSE.RCL นะคะ อันนั้นคือ Royal Caribbean Group ที่ทำธุรกิจเรือสำราญ ซึ่งผลประกอบการตอนนั้นก็คือสวนทางกันเลยค่ะ อันนั้นจะร่วงหนักมาก
อ๋อ ครับครับชัดเจนเลยครับ ขอบคุณมากครับ งั้นการเจาะลึกของเราวันนี้ก็จะมาสำรวจปัจจัยเบื้องหลังการเติบโตของ SET.RCL ตัวนี้นะครับ โดยดูจากทั้งรายงานของบริษัทเองแล้วก็บทวิเคราะห์ต่างๆ ทำไมราคาหุ้นถึงแบบ โอ้โห ขึ้นไปถึง 67 บาทกว่าๆได้ แล้วกำไรมันมาจากไหนเยอะแยะขนาดนั้น
ค่ะ ก็คงต้องย้อนไปดูบริบทโลกช่วงนั้นก่อนนะคะ ปี 2563 2564 ตอนที่โควิด -19 ระบาดหนัก ๆ ค่ะ คือการล็อกดาวน์ทั่วโลกเนี่ยมันเปลี่ยนพฤติกรรมคนเลย จากที่เคยใช้เงินกับบริการท่องเที่ยวร้านอาหารอะไรแบบเนี้ยก็หันมาซื้อของเข้าบ้าน สั่งของออนไลน์กันเยอะมาก ๆ เลยค่ะ
ใช่เลยครับ ผมจำได้ตอนนั้นคือ WFH กันเยอะ ซื้อของออนไลน์กันเป็นว่าเล่นเลย ทั้งของใช้จำเป็นของแต่งบ้าน อุปกรณ์ทำงาน มันก็เลยทำให้ความต้องการขนส่งสินค้า โดยเฉพาะทางทะเล ซึ่งเป็นเส้นทางหลักเนี่ย มันพุ่งสูงปรี๊ดเลยใช่ไหมครับ แบบไม่เคยมีมาก่อน
ถูกต้องเลยค่ะ มันเกิดสิ่งที่เรียกว่า demand ที่ไม่เคยมีมาก่อนสำหรับบริการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์จริง ๆ ค่ะ แต่ว่าปัญหาก็คือฝั่ง supply chain หรือว่าห่วงโซ่อุปทานเนี่ยมันตามไม่ทัน มันเริ่มตั้งแต่แบบขาดแคลนแรงงาน ทั้งในโรงงานทั้งที่ท่าเรือหลาย ๆ ประเทศเลยค่ะ
แล้วก็มีปัญหาเรื่องตู้คอนเทนเนอร์ด้วยใช่ไหมครับที่ว่ามันขาดแล้วก็ไปกองผิดที่ผิดทางโดยเฉพาะในเอเชียที่ส่งออกเยอะ แต่ตู้เปล่ามันหมุนกลับมาไม่ทัน ผมเห็นข่าวเรือรอคิวนานมากเลยนะ หน้าท่าเรือใหญ่ ๆ อย่างที่อเมริกาเป็นเดือนๆเลย
เป็นแบบนั้นเลยค่ะ ท่าเรือหลักๆ ทั่วโลกนี่คือแออัดหนักมาก อย่างที่ LA หรือ Long Beach ในสหรัฐนี่คือคิวยาวเหยียดเลย ทำให้เรือเสียเวลารอนานมาก ประสิทธิภาพการขนส่งโดยรวมมันก็ลดลงไปเยอะ แล้วพอมาเจอเหตุการณ์เรือ Ever Given ขวางคลองสุเอซตอนเดือนมีนา 64 เข้าไปอีกนะคะ โอ้โห อันนั้นยิ่งซ้ำเติมปัญหาคอขวดให้มันหนักขึ้นไปอีกค่ะ ความล่าช้ายิ่งสะสม
โอเคครับ พอสถานการณ์เป็นแบบเนี้ยคือ demand สูงมากๆ แต่ว่าฝั่งคนส่งเนี่ยติดขัดไปหมด งั้นอำนาจต่อรองก็ตกไปอยู่กับฝั่งสายการเดินเรือเต็มๆเลยสิครับ
ใช่เลยค่ะ ทำให้ค่าระวางเรือหรือว่าค่า freight ค่าขนส่งทางทะเลเนี่ยพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์เลย ถ้าดูจากดัชนีสำคัญสำคัญอย่าง SCFI นะคะ Shanghai Containerized Freight Index ที่วัดค่าระวางจากจีนเนี่ย จากประมาณ 900 จุดตอนปลายปี 62 พุ่งไปเกือบ 5,000 จุดเลยค่ะ ตอนปลายปี 64
หูเกือบ 5,000
ค่ะ แล้วก็ WCI ของ Drewry ที่เป็นดัชนีโลก ค่าขนส่งต่อตู้ 40 ฟุต ทะลุหมื่นดอลลาร์สหรัฐไปเลยค่ะ เพิ่มขึ้นกว่า 300%เทียบกับปีก่อนหน้า
โห ดัชนีพุ่งแรงขนาดนี้ แน่นอนว่า RCL ซึ่งทำธุรกิจนี้โดยตรงต้องได้รับผลบวกมหาศาลเลย แล้วตัวเลขจริง ๆ ของ RCL เป็นยังไงบ้างครับช่วงนั้น
ตัวเลขผลประกอบการนี้สะท้อนชัดเจนมากค่ะ ปี 2563 เนี่ย RCL พลิกจากขาดทุนปีก่อนหน้า มามีกำไรประมาณ 1,750 ล้านบาท แต่พอมาปี 2564 อันนี้คือพุ่งทะยานเลยค่ะ กำไรสุทธิรวมกลุ่มสูงถึง 17,973 ล้านบาท
17 เกือบ 18 พันล้าน
ใช่ค่ะ เพิ่มขึ้นประมาณ 10 เท่าจากปี 63 เลยนะคะ รายได้ก็โต 120% ROE หรืออัตราผลตอบแทนผู้ถือหุ้นนี่สูงถึง 102%กว่าๆเลยค่ะ
โห กำไรเพิ่ม 10 เท่าในปีเดียว ฟังดูมันเหลือเชื่อมากนะครับ คืออาจจะมองว่าเป็นเพราะโชคช่วยจากสถานการณ์ภายนอกล้วนๆ แต่จริง ๆ แล้ว RCL เขาต้องมีดีอะไรบางอย่าง หรือว่าบริหารจัดการเก่งกว่าคนอื่นหรือเปล่าครับ ถึงคว้าโอกาสนี้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยขนาดนี้
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือแน่นอนว่าปัจจัยภายนอกมันเอื้อมากๆนะคะ แต่ว่า RCL เองก็มีการบริหารจัดการภายในที่ดีด้วยค่ะ ทั้งเรื่องการควบคุมต้นทุนอย่างเข้มงวดโดยเฉพาะค่าน้ำมัน ซึ่งเป็นต้นทุนใหญ่ แล้วก็มีการนำระบบ IT มาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ แต่ส่วนที่สำคัญมากๆเลยคือการบริหารกองเรือค่ะ ตอนต้นปี 64 เนี่ยเขากล้าตัดสินใจซื้อเรือมือสองเข้ามาเพิ่มในกองเรืออย่างรวดเร็วเลยนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยราคาเรือมือสองมันยังไม่ได้พุ่งไปสูงสุดทำให้เขาได้เรือมาในจังหวะที่ดี แล้วก็ทันรับค่าระวางที่กำลังพุ่งสูงเท่าดีค่ะ
อ๋อ เป็นการตัดสินใจที่เร็วมาก แล้วก็เห็นว่ามีการสั่งต่อเรือใหม่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พอสถานการณ์เริ่มชัดเจนว่า demand มันมาแรงจริง ๆ เขาก็สั่งต่อเรือใหม่เลยเป็นเรือขนาดใหญ่ด้วยนะคะ ถึง 1,000-2,000 TEU TEU ก็คือหน่วยนับตู้คอนเทนเนอร์ขนาด 20 ฟุตนะคะ ซึ่งเรือใหญ่แบบนี้มันจะประหยัดพลังงานกว่า แล้วก็เป็นสัญญาณชัดเจนเลยค่ะว่า RCL กำลังมองไปข้างหน้า คือขยายบทบาทจากเดิมที่อาจจะเน้นเป็นเรือป้อนหรือ feeder วิ่งระยะสั้นในภูมิภาค ไปสู่การเดินเรือในเส้นทางหลักหรือ mainline มากขึ้น พร้อมๆ กันนั้นเขาก็ทยอยขายเรือเก่าที่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพหรือไม่คุ้มค่าออกไปด้วยค่ะ ก็เป็นการปรับพอร์ตกองเรือที่ค่อนข้างคล่องตัว
ครับ นอกจากการบริหารกองเรือที่ว่ามาแล้ว มีการปรับกลยุทธ์ด้านอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ อันนี้ก็เป็นการมองไปข้างหน้าเหมือนกัน คือ RCL เขาขยายบริการไปสู่โลจิสติกอื่น ๆ มากขึ้น ไม่ใช่แค่ขนส่งทางทะเลอย่างเดียว แต่รวมถึงการขนส่งทางบก ทางราง การบริหารคลังสินค้าด้วย เพื่อจะมุ่งไปสู่การเป็นผู้ให้บริการแบบ Solution Logistics ครบวงจร หรือที่เรียกว่า One Stop Solution นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะช่วยกระจายความเสี่ยง ลดการพึ่งพารายได้จากค่าระวางเรืออย่างเดียวที่มันมีความผันผวนสูงในระยะยาวค่ะ
ฟังดูแล้วการเติบโตของ RCL ในช่วงปี 63-64 นี้มันเหมือนเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมาก ๆ เลยนะครับ คือทั้งโอกาสจากปัจจัยภายนอกที่แบบมันประจวบเหมาะพอดี หรือที่เรียกว่าพายุสมบูรณ์แบบ แล้วก็บวกกับความพร้อม แล้วก็ความสามารถในการปรับตัวเชิงกลยุทธ์ของบริษัทเองด้วย
ใช่เลยค่ะ มันคือการผสมผสานกันจริง ๆ ระหว่างลมส่งที่มาจากสถานการณ์โลกภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้ กับความสามารถในการกางใบเรือของ RCL เองที่จะคว้าโอกาสนั้นมาให้ได้มากที่สุดค่ะ
ครับ ก็น่าคิดต่อจริง ๆ ครับว่าการที่ RCL ลงทุนในเรือใหญ่ขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ แล้วก็ขยายไปสู่ธุรกิจโลจิสติกครบวงจรมากขึ้นเนี่ย มันจะเป็นการปรับเปลี่ยน positioning หรือตำแหน่งทางการตลาดของบริษัทในระยะยาวไปเลยหรือเปล่า แล้วกลยุทธ์ใหม่นี้จะช่วยให้บริษัทสามารถรับมือกับความผันผวนของตลาดในอนาคตได้แตกต่างจากบทบาทเดิม ที่เป็นแค่เรือ feeder ในภูมิภาคยังไงบ้าง อันนี้คงเป็นเรื่องที่ต้องติดตามดูกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ